สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคน คุณครูชื่อครูอิ๋ว เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับแปด ซึ่งคุณครูอยู่ในกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ และวันนี้คุณครูจะนำเสนอ คลิปวิดีโอสนุกๆให้นักเรียนไปรับชมเกี่ยวกับ เลขโดดนะคะ ซึ่งไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เลขโดด
จำนวนที่เห็นคือ สี่สิบสาม เลขสี่อยู่ในหลักสิบมีค่าเป็น สี่สิบ เลขสามอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น สาม เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ครับ ลูกคิดแสดงจำนวน สองร้อยแปดสิบหก มีจำนวนกี่ร้อย กี่สิบ และกี่หน่วยครับ
สองอยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็นสองร้อย แปดอยู่ในหลักสิบ มีค่าแปดสิบ หกอยู่ในหลักหน่วย มีค่าหกหน่วยครับ
จำนวน สองร้อยแปดสิบหก เขียนเป็นรูปกระจายได้ดังนี้ครับ ตัวเลข สอง แปด และ หก เป็นเลขโดด แต่เมื่ออยู่ในตำแหน่งหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย ก็มีค่าเป็น สองร้อย แปดสิบ และ หก ตามลำดับครับ เจ็ดร้อยสามสิบห้า เลขเจ็ดในหลักร้อยมีค่า เจ็ดร้อย เลขสามในหลักสิบมีค่า สามสิบ เลขห้าในหลักหน่วยมีค่า ห้า หน่วย กระจายตัวเลขออกมาได้เป็น เจ็ดร้อย บวก สามสิบ บวก ห้า
มากกว่าหรือน้อยกว่า
สิบแปด และ เจ็ด จำนวนใดมากกว่ากันครับ จะเห็นว่าจำนวนทั้งสองมีหลักไม่เท่ากัน สิบแปด เป็นเลขสองหลัก เจ็ด เป็นเลขหลักเดียว เพราะฉะนั้นจำนวนที่มีหลักมากกว่า ย่อมเป็นจำนวนที่มากกว่า สิบแปด มากกว่า เจ็ด ครับ จำนวนใดน้อยกว่ากันครับ
จำนวนแรก แปดสิบเก้า มีสองหลัก จำนวนที่สอง ห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีสามหลัก จำนวนทั้งสองมีหลักไม่เท่ากัน จำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะมากกว่า หรือจำนวนใดที่มีจำนวนหลักน้อยกว่า จำนวนนั้นจะน้อยกว่า แปดสิบเก้า น้อยกว่า ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับ
อ้าว ทั้งสองจำนวนมีสามหลัก เป็นเลขหลักร้อยเหมือนกัน แล้วคิดยังไงล่ะคะ
เราลองเขียนตัวเลขทั้งสองในรูปแบบกระจายก่อนนะครับ การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่สามหลัก ให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักร้อยก่อนนะครับ ถ้าจำนวนใดมีค่าของเลขโดดในหลักร้อยมากกว่าจำนวนนั้นจะมากกว่า
เลขโดดในหลักร้อยของจำนวนนี้คือ สี่ กับ สาม สี่ มากกว่า สาม เพราะฉะนั้น สี่ร้อยเจ็ดสิบหก มากกว่า สามร้อยแปดสิบสาม
แล้วถ้าเป็นสองจำนวนนี้ล่ะครับจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่ากัน
เขียนจำนวนทั้งสองในรูปกระจายได้ดังนี้ครับ เลขโดดให้หลักร้อยและหลักสิบมีจำนวนเท่ากัน ถ้าอย่างนั้นเราต้องพิจารณาที่หลักหน่วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับมีนา ถ้าเลขโดดในหลักร้อยและหลักสิบมีจำนวนเท่ากัน เราจะพิจารณาที่หลักหน่วย ค่าของเลขโดดในหลักหน่วยของจำนวนใดมากกว่ากัน จำนวนนั้นก็จะมากกว่าครับ
เลขหลักหน่วยของทั้งสองจำนวนคือ แปด และ สี่ จำนวน แปด มากกว่า สี่ เพราะฉะนั้น แปดร้อยแปดสิบแปด มากกว่า แปดร้อยแปดสิบสี่
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ไปชมคลิปวิดีโอเรื่องเลขโดดกันไปแล้ว ครูหวังว่าเด็กๆพอจะเข้าใจกันบ้างนะคะ หากเด็กๆไม่เข้าใจอย่างไรให้เด็กๆไปฝึกทบทวนกันหลายๆครั้งนะคะ และคุณครูจะมีแบบฝึกหัดหรือใบงานส่งไปให้ทำนะคะ หวังว่านักเรียนคงทำกันทุกคนนะคะ และที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมเข้าไปเรียนใน Virtual School ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ